คันทัสโร เทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏเป็นตำราพราหมณ์ป่า เป็น เราเทพาอารักษ์มีเมตตาประทานพร ขอกราบ โตเทวะพุทธาโรนโมพุทธายะ สัพพยุติยาโนธัมมโลกุตตโรวโรสังโฆทาภพยมจินดา อธิษฐานจิตจุดเทียนนวมงคลบาร เทียนนวมงคลบารมีต้นที่เจ็ด ที่หก เทียนมหามงคลชัยซ้ายขวาขอเรียนเชิญผู้บารมีต้นที่ห้า ต้นที่เก้าขอเรียนเชิญคุณณัฐนัทณัฐนัทบัวเจริญนะครับประธานชมพุทธังกรึงธรรมังกรึงสังฆังกรึงกรึงดินโมพุทธายะมนุญยังโอเมื่อกระพันนารายจะแพงนิพระอาทิตย์จะนิมิตดีในการประกอบพิธีกรรมน้อมนำบำบวงสรวงโอมกำเนิดพระวิสูพราหมณ์จะปรกพระวินัยพราหมณ์จะใช้ ร้านยักษ์ใหญ่แดนใต้เลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่งหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองปูอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนภูมิโลกนี้ขออัญเชิญปิตุเรศชนนีเชิญบารมีพ่อครูพราหมณ์สังทองจะน้อม
รณี องค์เท ชัน
โอมสักขี เทพยดาเจ้าจงเปรมปีพระมเหสุรังปทวสังวิสุทธิเทเวสัมโพธิพยาสังนมหัม โอเหนือขอให้ได้พบกับพันธมิตรทางธุร
ดีแล้วดีมงคลเชื้อเรืองเบิกยนต์มนต์แก้วประทานพร
สามารถมาพูดคุยกับทางมุกและก็ทางแนนได้เลยนะคะค่ะโดยที่เราไม่หัก ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะในการบริจาค โอเค
จะย่องมาตรวจตลอด นี่
อ๋อวันนี้เป็นพิธีการบวงสรวงครับก่อนเปิดร้านก็คือร้านเราจะเปิด Soft Opening เนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ ร้านของเราชื่อร้านยักษ์ใหญ่แดนใต้ BY TN ครับตั้งอยู่ที่หนองปรือบางละมุงครับร้านเราเปิดปิดนะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลยปิดเวลาตีสองครับแล้วที่เราทั้งหมดครับประมาณห้าไร่ครับถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็ลานจอดรถกว้างด้วยครับ ร้านของเราเหรอครับร้านของเราเป็นร้านอาหารครับแนวเพลงเพลงเพื่อชีวิตเลยแล้วก็จะเด่นทางด้านอาหารครับเพราะอาหารของเราเป็นอาหารใต้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าพริกแกงเราใช้เป็นพริกแกงใต้เลยเพราะว่าพริกแกงใต้เนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็ร้อนแรงครับหอมกลิ่นสมุนไพรครับ เรียกว่าหนักแน่นครับเป็นเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคใต้เลย Soft Opening เนี่ยจะเป็นการเปิดอ่าเป็นการเปิดให้บริการปกติเลยครับแต่ว่าความพิเศษจริงๆเนี่ยจะเป็นในวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับเพราะว่าเป็นวัน Grand Opening เลยก็คือมีคอนเสิร์ตของวงคาราบาวแบบเติมอ่าเต็มวงมาเล่นให้ดูเลยครับ รายได้จากการเรียกว่าเป็นมอบให้การกุศลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆครับในการไม่ว่าจะเป็นการประมูลสินค้าบนเวทีคอนเสิร์ตในวันนั้นครับรวมถึงค่าบัตรต่างๆครับที่ว่าลูกค้าเข้าใช้บริการจ่ายเข้ามาครับเราจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยเพราะว่ามอบให้เป็นการกุศลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ